เอาถุงยางนำเฒ่าไปลูก ไปหั้นแหละ จักหน่อยไปเอา
อ้าว กันยากแท้ๆ เด้อ คันบ่ต้มให้
ไปฮอดแล้วจังดังไฟต้ม ปะไว้นี่ก่อนเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมาพบพ้อสาวดวงมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่สวนผักแม่สาวดวงเนาะ สาวดวงสิเข้ามาเก็บผักไปฝากอาแจ้งเนาะ ไปไว้ให้เพิ่นลวกให้เพิ่นนึ่งกินเนาะ โดยแล้วก็สิไปบอกข่าวดีเพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้สาวดวงก็กำลังสิเก็บผักเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยนี่เนาะ เมื่อกี้นี้สาวดวงเก็บตัวนี้เนาะ ผักกาดขาวเนาะพี่น้อง กำบักใหญ่เนาะ ในกำหนึ่ง สิเอาไปฝากอ้าวเนาะมื้อนี้กะ ไว้ให้เพิ่นเฮ็ดกินเนาะ สิลวกก็ได้ สินึ่งก็ได้เนาะ หรือว่าสิแกงใส่กระดูกหมูก็ได้เนาะพี่น้อง สำหรับผักกาดอันนี้สาวดวงบ่เคยกินเนาะ แต่เกิดเนาะ สาวดวงเคยกินแต่ผักกาดซ้อม ผักบ้ง ผักอิหยัง แต่ว่าผักกาดขาวแบบนี้บ่เคยกินเนาะ เคยกินแต่โตเป็นหัวเนาะ สำหรับสาวดวงเนาะ แล้วก็บ่เคยแกง บ่เคยหยังเนาะ อันนี้ก็แม่สาวดวงเฮาก็ปลูกเป็นครั้งแรกเนาะ ผักกาดขาวตัวนี้ เดี๋ยวนะเพิ่นปลูกแต่ผักกาดหื่นเนาะ บ่ฮู้ว่าผักกาดอันนี้สิคั้นส้มได้บ่หรือบ่เนาะ สาวดวงก็คืออยากคั้นส้มกินอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิคั้นได้บ่ เคยคั้นส้มแต่ผักอันกะหล่ำเนาะ แล้วก็ผักกาดตีนหมีหรือว่าผักเสี้ยนเนาะ บ้านเฮาเอิ้น เฮาก็สิเก็บผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดซ้อมไปฝากอ้าวเนาะ แล้วก็หมากสาลีพร้อมเนาะ โดย ตัวน้อยตัวใหญ่เฮาก็สิเอาสับกันเลยเนาะ มื้อนี้เฮาสิเข้าไปบอกข่าวดีเพิ่นเนาะแต่ว่าข่าวดียังบ่บอกเนาะเดี๋ยวสิไปบอก อยู่อัน บ่อนเดียวกันเลยนะพี่น้อง ตอนนี้ขอปิด บังความลับไว้ก่อนเนาะตอนนี้เนาะ ถ้าบอกพร้อมเพิ่นบัดเดียวเนาะโดย ตอนนี้เฮากะ เก็บผักกาดขาวพอเลยเนาะเฮากะสิเก็บผักกาดซ้อมกันต่อเลยเนาะพี่น้องโดย โดยเนาะ นานผักกาดส้มของเฮากะ เริ่มแก่หมดเลยเนาะเป็นดอกหมดเลย กินน้ำบ่ทันพี่น้อง เฮากะสิปิดไปผากอ้าวเนาะตัวใดที่มันยังอ่อนยังกินได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ <laughs> ทงผักสะดวงเต็มเลยเนาะ เสียทงใหม่มาใส่ เอาไปผากเพิ่นนี่ก็หลายเติบเนาะแต่ว่าสิแบ่งกับน้องน้ำผึ้งน้ำเนาะ สิแบ่งให้น้องเพิ่นนำ ถ้าบ่มีธงเฮาสิปาไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วเฮาล้างน้ำเฮาใส่ธงยางเลยก็ได้เนาะโดย เพราะว่าธงเฮาถือมาธงเดียว เหลือนานสุดท้ายเนาะผักกาดส้มนี่กะ นานสุดท้ายก็มีแต่ดอก <laughs> ยอดบ่มีแล้ว มันอยากมืดเลยเนาะ มีเผิ่งน้ำเนาะแมงเผิ่งบินตอมบากหลายๆเนาะ ให้ตัดลายอยู่บ่นี่ ให้ตัดลายอยู่บ่ ดอกพักนี่แล้ววะ ตัดหมดเลยบ่ ถามแม่สะดวงเนาะ เพิ่นบอกว่าตัดหมดโลดเพิ่นว่า แต่ถ้าเฮาก็ตัดบ่หมดดอกเนาะ ตัดหมดนี่ก็กินบ่ไหวแล้วเนาะ มันสิเน่าก่อน <laughs> ถ้าเฮาตัดหมดในนาน มันก็หลายเติบได้พี่น้องในนาน เดี๋ยวจะหน่อยสะดวงสิให้เบิ่ง ตัวนิ่มบ่หรือว่าตัวผึ้งเนาะ บ้านเฮาเอิ้น อยู่ไทยก็ผึ้ง ตัวผึ้งเนาะอยู่ไทย มือบ่เถิงเนาะ ท่วมเข้ามาเลย เฮ้ย นี่เนาะ ตอนนี้เราก็เก็บได้ประมาณมัดหนึ่งเลยเนาะ อยู่ในตลาดก็เพิ่นขายก็ส่ำนี่แม่นมัดหนึ่ง 15,000 แล้วบ่จักเนาะ หรือว่า 10,000 เนาะ บางร้านขายบ่คือกันเนาะพี่น้อง โดย ดอกผักงามงาม โดยบัดนี้เฮาก็สิไปเก็บหมากสาลีกันเลยเนาะ เก็บผักพอแล้ว ตอนนี้สิไปเก็บหมากสาลีกันต่อเนาะ โดย ผักที่สะดวงเก็บได้เนาะ ตอนนี้ยังปาไว้อยู่นี่เนาะ เพราะว่าสะดวงสิล้างน้ำเลยเอาไปให้เพิ่นเนาะ แล้วก็ผักกาดขาวพร้อมเนาะ บ่มีถุงใส่เนาะ เดี๋ยวสิไปหาถุงมาใส่เนาะ อันนี้เนาะ โดย ตอนนี้ก็สะดวงสิพาทุกคนเลาะเบิ่งสวนแม่สะดวงก่อนเนาะ ทางนั้นแม่เฒ่าน้องทงกำลังโฮดผักอยู่เนาะ โดย หมากสาลีก็หมดเลยเนาะพี่น้อง ตัวใดเฮาเอาหมากมาแล้วแล้วเฮาก็ก้นลำมันออกเลยเนาะ หมากถั่วรอบนี้ขี้ร้ายขี้ร้าย บ่อยากงามปานใดเนาะ มันเป็นเพลี้ยหลายๆ เนาะ เดี๋ยวสิเก็บไปฝากอาวเพิ่น พอเราได้ตำเนาะ มันจากมืดแล้วมักถั่วกันเนาะ ผู้ น้องอนนท์เพิ่นก็มา เก็บไปแล้วก็ให้เพิ่นแบ่งกับน้องน้ำผึ้งเนาะ เอาอย่าดึงอนนท์ เอาบาทนี้เซ็ต ของแม่เฒ่าจ้ะนะ ตัวป่วน เอามังหนึ่งโล เหี่ยเลยเด้นนท์เอ้ย แม่เฒ่าเอากับบ่อยู่เนาะเล่นมานะแม่ พอแล้วถือหน่วยเดียวลูกถือหน่วยเดียว เจ็บไหมลูกเจ็บไหมให้แม่เด้อ มาจะหน่อยแม่เอาไปล้างให้มา ให้แม่ก่อน ขอบใจเด้อ นี่หมักสลีที่เฮาสิเก็บไปผักเอาแจ้งเนาะโดย ยังลายพักอยู่เนาะ โอ้ยล่ม แล้วทงยางน้ำเถาไปลูก แล้วหันแหละจะหน่อยไปเอา
อ้าวกันยากแท้ๆได้เด้อคันบ่ต้มให้
ไปหอดแล้วจังดังไพ่ต้ม ป้าไว้นี่ก่อนเนาะ หน่อยเก็บใส่ถุง เก็บไปผ่าน้องน้ำผึ้งพร้อม หมดก็มีเนาะ อันนนตกได้ลูก
มาอื้อค่ะ แต่อยู่ของเก่า
โอ้โอ้โอ้มื่นมื่น แก่อยู่ว่าหน่อยนี่คือแปรแต่เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อน มีในอยู่ว่าโอ้หน่อยนี่บ่แก่ ถ้าก็ออก ยังอ่อนอยู่หน่อย กินบ่
ได้ที่ดีกระดำ
เอาไปต้มบ่แม่เฒ่า ปิดอันนี้แม่ไปต้ม แม่เฒ่าน้องทงมาเนาะ ปิดเอาไหมขันจะอยาก
เที่ยว
ปิดเอาเลิศ
ยำก็ไม่ได้
ยำก็ไม่ได้ ต้มให้เปื่อยๆ <laughs>
แก่ได้
แก่แล้ว
ก็มาเป็นคิว
แก่บ่
แก่
ปิดเอาอีกปิดเอาอีก ปิดเอาอีกไปปิ้งกินให้เอื้อยแอนนา
ต้ม
ต้ม
ต้ม โอ้ย
ผักซีเรากับบอกงามเลยผักซีแม่
ที่ก็มีงาม
แม่นขี้ลายรอบนี้ ปิดเอาโลด
นี่จะไปกิน
<laughs> โอ้ทงยางอะอยู่พุ่นเนาะ แม่สะดวงเอามาให้เมื่อกี้นี่
อันนี้อยู่กับแก่นะฮะ
แม่นบ่
เออดีอยู่กับแก่เลย
โอ้ เดี๋ยวนี่ ปิดเอาจากอีก3-4พักนะพอได้กิน มันสิมืดเลย
มืดเลย
<laughs> ปิดบัตรนี่ก็มืดเลยแล้วปิดบัตรนี่
มืดนี่ก็มืดเลย
แม่น แก่อยู่บ่แหละ ได้อยู่
เออแก่พอดี
ได้หน่วยนี่
แก่พอดี
มันเป็นหมักสลีหรือหมักสลอยเนาะ มันมีหน่วยน้อยแล้วก็หน่วยใหญ่
พอแล้วมัน
พอแล้ววะ
พอแล้ว
ค้าไว้นี่ก็ได้ต้นนะคะเดี๋ยวสิเก็บออกดอก
โอ้ย ทำไมพวกน้องกระเตน มีได้แล้วมีพามา เอ้ย
มีงัวเนาะเอาให้งัว มีงัวแบ่ก็กินบ่แม่เฒ่าใบหมักสลีนี่
กินคือกันนะ
กินคือกันเนาะ
เออก็ทำยาก
โดย เมื่อต้มบัดนี้
ต้ม
พอเลยกินเมิดบ่สำนี่ กินข้าวเช้าแล้วบ่ กินกับหยังมื้อนี่
เทปลาเค็มมาแล้ว
โอ้กินกับปลาแดกปลาเค็ม
ได้ปลาเค็มนะ
<laughs> ปิ้งกินบ่หรือว่าแนวใด
เยี่ยวจู
จืน ทอดกินอ่ะ
ทอดนะ
โดย แค่กาบมันออกเลยบ่
กินแล้วก็มากเลย
โอ้
หารสพัดก่อน
บ่ได้ข่าวตัดไม้ติ
บอก
สั่งเอาแล้วว่ะ โดยเอาเงินให้ซื้อเลยซื้อไม้เด้อจะเข้าป่าเด้อบัดนี้เด้
แม่ว่าชื่อไม้นะใช้ชื่อเอา
ย่านเจ้าของเครือล่มอยู่น้ำป่าแล้ว <laughs>
ล้มเลย
อยู่เทียงมีแต่ถ่าก็จะมาส่งไม้แล้วก็จ่ายเงินให้เขา
เออถ้าบ่รอดช่างจะช่างจะมันเห็นมันลง
โดย เพิ่นยังบ่ได้มาผู้ตัดไม้ยังบ่ได้ลงมาเหมือน
ไม้ก็ยังทันได้ลงมา
โดย เดี๋ยวปิดมักสลีไปผักเอาแจ้งก่อนเด้อ
อืม อันนั้นแล้วย้อนทาดีๆเอา มาไปสิเลย
ต้นนี้กำลังสีแก่ตัวนี้ น้อยน้อยๆไปนี่เพิ่นเป็นตำหลังเนาะ
น้อยๆมันก็แก่อยู่ได้
แม่น อันนี้มักสลีข้าวเหนียวเนาะตัวนี้เป็นสีขาว อันนี้ก็สีขาว มันมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวก่ำ พ่อเลยเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้ ลายพักแล้วเก็บหมักสลีเนาะ โดยตอนนี้เขาก็ ที่ล่างพักเนาะ เก็บแล้วเลย ล่างหมักถั่วก่อนเลยเนาะ หมักถั่วก็ได้บหลายได้หน่อยหนึ่งเนาะ บ่ลงได้ลูกบ่ลงนะ ล่างน้ำนองเนาะพี่น้องห้ามดราม่าเด้อพี่น้อง ที่ล่างไปให้เพิ่นเลยเนาะบัดเพิ่นสิกินแล้วก็ล่างใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้เฮาก็ล่าง ตัวใดมันเปื้อนแล้วก็ล่างออกก่อนเนาะ ทงนี่เฮาก็ล่างเลยเนาะทงนี่ อานนท์ หมักแกงขี้หินลงน้ำเลยนะระวังตกได้ลูก อันนี้แมนผักกาดซ้อม ผัดกินคือผักบ้งนี่แซ่บเนาะผักกาดซ้อม อย่าลูกอย่า อานนท์เอ้ย นนนน อย่าขี้ดื้อลูก บ่ให้ไปนำใด คนขี้ดื้อนี่ ระวังตกเด้อลูกเด้อ บ่ฮู้ว่าปลาในหนองใหญ่หรือบ่เนาะ อันปล่อยปลาตั้งแต่เดือน 6 พุ้นเนาะ ผักกาดขาวเฮากะสิล้างเป็นกำแบบนี้เลยเนาะ เป็นเหง้าเนาะ หรือว่า ล้างขี้ดินออกเนาะ หย่อไหมลูก เอา ตกได้ ตกได้ นี่เป็ดเนาะ ซอยให้เป็ด ใบที่มันขี้ร้าย ได้สองถุงเนาะพี่น้อง ยังสิใส่หมากสาลีอีกเนาะ โดย โดยเนาะ ตอนนี้ก็สิเอาหมากสาลีใส่ถุงเนาะ ตกได้ ตกได้ลูก ตกได้ นั่นนี่เนาะพี่น้อง ยูทูบเบอร์แม่ลูกอ่อน ลูกกระสอบพร้อมเนาะ เปลี่ยนออกเมื่อกี้นี้ เอาผักกาดส้มไปใส่ถุงเดียวกันเลยเนาะ ถุงบางใหญ่เนาะ อันนี้ก็หมากสาลีเนาะพี่น้อง โดยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวดวงก็เก็บผัก เก็บหมากสาลีแล้วแล้วเนาะ ก็ใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ โดย บัดนี้สาวดวงก็สิได้ขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงในคลิปต่อไปเนาะ โดยขอบบุญขอบคุณ FC สู่คู่สู่คนเนาะ ที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ FC สู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ โดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้อง จากคลิปนี้สาวดวงขอตัวไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี